นางงามอะครับมันไม่ได้เอาแค่ความสวยเชอเอมมันหน้าจืดเป็นตัวแทนไปก็คือไปได้ไม่ไกลหลายคนก็ยังบอกว่าพักก่อนพักก่อนบางคนถึงขนาดให้เชอเอมเนี่ยเต็งมงจะมีความที่แบบสง่านะครับสูงหุ่นก็ดีมากนะครับตอนนี้คุณคือนางงามอะครับคือตัวแทนของใครหลายๆคนมันก็ต้องแบบเกิดแบบ contrast ในใจเปรียบเทียบเลยเป็นตัวเต็งที่แฟนนางงามหลายๆคนเชียร์สนับสนุน
MyHeroPlus Channel.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง MyHeroPlus นะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงฤดูการแข่งขันนะครับหรือว่าการประกวด Miss Universe Thailand 2020 นะครับแน่นอนครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสาวงามคนหนึ่งครับนั่นก็คือเชอเอมนั่นเองครับหลายคนเนี่ยเห็นหน้าปกคลิปแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้นะครับว่าเชอเอมเนี่ยเป็นใครครับ เชอเอมนะครับตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเต็งที่แฟนนางงามหลายๆคนนี่นะครับเชียร์สนับสนุนแล้วก็กำลังจับตามองนะครับด้วยการที่เขาเนี่ยเป็นนางแบบมาก่อนนะครับแล้วก็กำลังจะปรับสู่เส้นทางของการเป็นนางงามครับผมเชอเอมนะครับยังมีทัศนคติที่ดีนะครับและเวลาที่จับไมค์หรือว่ามีการพูดที่แสดงความคิดเห็นโชว์ mindset นะครับก็จะดักหัวใจทำให้คนตกหลุมรักได้หลายคนเลยทีเดียวครับและอีกข้อดีของเชอเอมนะครับก็คือดูเป็นเด็กซนๆนะครับแล้วก็มีความตลกน่ารักนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับวันนี้เรามาทำความรู้จักกับเชอเอมแล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเชอเอมเพิ่มขึ้นกันดีกว่านะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเชอเอมเนี่ย เป็นนางแบบที่กำลังก้าวสู่เส้นทางนางงามใช่ไหมครับเดี๋ยวลองดูรูปนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเขาเนี่ยจะมีความที่แบบสง่านะครับสูงหุ่นก็ดีมากนะครับและที่สำคัญอ่ะตอนมาแรกๆอะครับบางคนก็บอกว่าเนี่ยหน้าหมวย เชอเอมหน้าจืดเป็นตัวแทนไปก็คือไปได้ไม่ไกลอะไรแบบนี้นะครับก็มีบางคนเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นในลักษณะนี้นะครับแต่ทำไมครับตอนนี้เชอเอมถึงมีกระแส fever แล้วก็ได้รับความนิยม ได้รับความสนใจเนี่ยมาเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับบางคนถึงขนาดให้เชอเอมเนี่ยเต็งมงนะครับหรือว่ายืนจับมือก็คือ top 3เนี่ยอาจจะมีเชอเอมแน่นอนครับ เรามาคิดกันดีกว่าครับว่าเป็นเพราะอะไรสำหรับส่วนตัวไม้นะครับไม้มองว่าเชอเอมเนี่ย เวลาเขาพูดอะแน่นอนครับเขาพูดด้วยมีการใช้คำใช้รูปประโยคที่น่าฟังใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวนี้นางงามอะครับมันไม่ได้เอาแค่ความสวยความเดินดีแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เขาโชว์กันถึงกึ๋นโชว์ทัศนคติโชว์ mindset และเชอเอมก็ถ่ายทอดตรงนี้ออกมาได้ดีเวลาเจอคำถามอะไรบางทีที่คิดว่ายากเนี่ยเชอเอมสามารถตอบให้ดูสบายชิลแล้วก็ดูผ่อนคลายครับตรงนี้แหละครับก็คิดว่าเป็นเสน่ห์สำคัญนะครับที่ทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มมาจับตาดูเชอเอมครับและเท่านั้นยังไม่พอครับเชอเอมเนี่ยยังแอบมีความเป็นคนฮาฮาน่ารักผสมด้วยนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นครับอย่างเช่นรูปพวกนี้นะครับ มีแฟนนางงามบางคนนะครับอาจจะไม่ชอบน้องหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ตามนะครับอาจจะมีการเอารูปน้องที่เป็นภาพหลุดภาพแบบเหมือนล่องลอยไม่งามอะครับเอามาโพสต์แชร์แขวะแซะต่างๆครับ ทั้งที่บางคนอาจจะนอยหรือแบบไม่สนใจไปหรือแบบอาจจะเก็บไปคิดไปเสียใจเชอเอมกับพลิกวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสครับเชอเอมเอารูปพวกนี้ครับไปลง story IG ส่วนตัวของตัวเองทำเป็น make fun ให้ตลกอะครับก็คือจริงๆอะถ้าเรามองกันมันมองได้หลายแง่นะครับในแง่หนึ่งเนี่ยเชอเอมก้าวผ่านการถูกบูลลี่ถูกเหยียด ด้วยทัศนคติที่ดีของเขาเองครับนำพาให้เขาเนี่ยก้าวผ่านทุกอย่างไปด้วยความน่ารักความสดใสจริงไหมครับเนี่ยเวลาเราเห็นเนี่ยเราก็จะรู้สึกคนนี้น่ารักคนนี้เจ๋งไม่สนคำบูลลี่เธอแกล้งฉันเหรอเธอแกล้งฉันเหรอเดี๋ยวฉันแกล้งตัวเองเองอันนี้ครับคือสิ่งที่เชอเอมทำก็เลยเนี่ยเริ่มยิ่งเป็น step ต่อมาครับนอกจากการพูดที่ดึงคนเข้ามานะครับแล้วก็ step ความน่ารักนี้แหละครับที่ชอบแกล้งตัวเองเนี่ยคนก็เลยเห็นความน่ารักว่าเขาจัดการปัญหาแบบนี้ได้ดีมันโชว์ไหวพริบนะครับก็ได้ใจแฟนนางงามไปอีกต่อหนึ่งอีกครับผมแต่ว่าตรงนี้แหละครับที่ทำให้ไม้เนี่ยคิดไปเองนะครับอันนี้อาจจะเป็นความคิดเห็นที่เป็นส่วนตัวแล้วครับมโนนะครับว่ามันเป็น strategy เป็นกลยุทธ์ของเชอเอมหรือเปล่าเพื่อนๆลองสังเกตนะครับเดี๋ยวนี้พอใครลงรูปหลุดรูปขำๆของเชอเอมเนี่ย เชอเอมจะมีการหยิบไปใส่ใน story IG บ่อยขึ้นหรือแทบทุกรูปเลย คือตอนแรกมันอาจจะดูเหมือนการก้าวผ่านการบูลลี่นะครับแต่พอมองอีกทีเพื่อนๆลองดูนะ เขาเหมือนใส่มาดความเป็นตลกมาดซนสูงมากทั้งที่คลิปแรกๆเวลามีเชอเอมออกมาหน้าสื่อการสัมภาษณ์ของเพจต่างๆครับเชอเอมก็ยังดูมีมาดแบบ ชิคๆเก๋ๆเรียบๆโกโก้นะครับแต่ตอนนี้กลายเป็นแบบเอาความซนความ real you ความสดใสเนี่ยออกมามากมากมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้นะครับไมค์ก็คิดว่ามันจะทำให้ตัวของเชอเอมเองเนี่ยดู ไม่มีมาดนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยบริบทของนางงามอะถึงเราจะบอกว่าปีนี้คอนเซปต์เขา real you เป็นตัวของตัวเองแต่บางทีอะครับ นางงามก็คือเป็นคนขององค์กรใช่ไหมครับต้องเป็นตัวแทนในเรื่องของภาพลักษณ์อะไรต่างๆก็สำคัญไม่แพ้กันถูกต้องไหมครับ ถ้าสมมติว่าน้องติดซนติดดูตลกดูน่ารักแบบนี้มากเกินไป บางทีภาพลักษณ์มันก็อาจจะดูแบบง้องแงงได้นะครับก็คือดูแบบเป็นเด็กเกินนะครับมันก็ทำให้ดูไม่โตหรือว่าทำงานกับองค์กรผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะแบบมันดูภาพลักษณ์ไม่ดีครับมันดูไม่ได้เป็นผู้นำอะไรขนาดนั้นนะครับก็รู้นะครับว่าเวลาจับไมค์เนี่ยหายห่วงเพราะว่าน้องเนี่ยโดดเด่นมากๆแต่ว่าจุดนี้ก็ไม่อยากให้ลืมคิดไปนะครับเพราะว่าก็มีหลายคนจับตามองแล้วก็บางคนเขาไม่ได้ชอบความแบลเขายังติดภาพของนางงามที่มีความแบบว่า เป๊ะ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 อะไรเงี้ยครับยังไงก็สามารถ real you ได้แต่ก็ real you แบบ ตอนนี้คุณคือนางงามอะครับ คือตัวแทนของใครหลายๆคนอะไรประมาณนี้ครับ ก็ต้องไม่ลืมจุดนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยจะอาจทำให้มาตรความน่าเชื่อถือต่างๆของตัวน้องเองเนี่ยดูลดลงไปได้อย่างที่บอกไปนะครับผม แต่มันก็มีข้อดีนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าน้องได้ขึ้นเวทีเนี่ยด้วยลุคด้วยมาดด้วย performance เนี่ยน้องต้องดูสง่างามเป็นนางพญาแน่นอน เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ เชอเอมอ่ะเขาจะมาแนวแบบตอนเนี้ยก็คือเริ่มเป็นสายแบบน่ารักและตลกและแบบโจ๊กแบบเมี้ยวบังเงาอะไรแบบเนี้ย แต่เพื่อนๆลองคิดดูถ้าเชอเอมไปยืนอยู่บนเวทีกับคนอื่นๆแล้วสลัดมาดพวกนี้ทิ้งอ่ะมาดที่ดูเป็น character โจ๊กๆตลกอะครับกลายเป็นมาดสง่างามนางพญานางงามที่แบบ ออร่าครับเพื่อนๆมันจะดูแตกต่างเลยนะครับเพราะว่ามันคนก็จะเกิดภาพจำที่ว่าเนี่ยเป็นเด็กดูซนๆมาดนางงามไม่ได้แต่อยู่ๆพอขึ้นเวทีแล้วเชอเอมเป๊ะปังขึ้นมาพอ10 10 10คนก็จะอึ้งทึ่งมันก็เหมือนเป็นกลยุทธ์เหมือนกันนะครับที่ว่าให้ความรู้สึกแบบตอกย้ำความงดงามของตัวเชอเอมเพิ่มไปอีกนะครับ มันจะเปรียบเทียบอย่างนี้ครับเพื่อนๆอย่างเช่นตัวเต็งอะอย่างถ้าพูดถึงอแมนด้าวีนาเป็นต้นนะครับหรือว่าตัวเต็งคนอื่นๆบางคนนะเขา10ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ10วันที่2ก็10วันที่3ก็10วันที่4ก็10 10 10 10ทุกวันพอวันไหนพลาดนะครับเป็น7 8คนเนี่ยโอ้โหจะรู้สึกว่าติดลบและถูกต้องไหมครับแต่พอกลับมา10ใหม่คนก็จะรู้สึกว่าก็เฉยๆ เพราะว่าเนี่ยมันคือมาตรฐานของตัวเต็งคุณได้10มาทุกวันคุณก็ต้อง10ตลอดคุณจะมา7 8ไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนชุดความคิดในใจอะครับแต่ถ้าอย่างของ ตัวเชอเอมเองเนี่ยสมมุติว่าวางมาตรใหม่เงี้ย6 7 7 8 9 7 6 7แล้วพอวันที่ขึ้น stage จริงเวทีจริงเชอเอมโชนแสงออร่ากระจายมาเลยเพื่อนๆลองนึกภาพดู คนที่เห็นมาระหว่าง6วันที่2 7แล้ว8 9มา10คนนะชอบดูอะไรแบบนี้ครับจริงไหมครับเหมือนเห็นการพัฒนาการของตัวนางงามอะครับ มันก็จะได้รับความสนใจทาง เหมือนเป็นจิตวิทยาครับมันจะเพิ่ม value มูลค่าของตัวน้องยิ่งอลังการขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปพอคนที่เป็นตัวเต็งทำ10 10 10ทุกวันวันไหนพลาดเนี่ยโอ้โห โดนแบบ แอบยับอะแต่พอคนที่แบบว่าพัฒนามาจาก0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คนชอบดูอะไรแบบนี้มากครับมันเหมือนโชว์อะครับมันเหมือนแบบ ให้กำลังใจต่อสู้ไปด้วยกันมีการเห็นพัฒนาการอะไรเงี้ยคนนะชอบดูมั่นใจเลยว่าพออย่างเงี้ยเฌอเอมจะต้องปังมากบนเวทีนะครับก็คืองดงามเป็นนางพญาแน่นอนแล้วก็ภาพที่ดูงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเนี่ย จะถูกสลัดหายไปเลยแทนที่ด้วยชุดภาพนี้แบบเป๊ะปังอลังเวอร์อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวยังไงนะครับก็ต้องรอติดตามแล้วก็เป็นแรงใจส่งแรงเชียร์ให้กับเฌอเอมนะครับเพราะว่าตอนนี้คนกำลังให้ความสนใจมากเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวเต็งอีกหนึ่งคนเลยครับที่ไม่ควรมองพลาดนะครับ เพราะว่าอะไร จับไมค์ไม่ตายนะครับตอบคำถามอะไรยากๆโอ้โหชีตอบให้กลายเป็นง่าย cool soft แล้วก็ดูไม่ใช่ pattern แบบ นางงามตอบเอาสวยมันตอบจากความคิดของตัวเองอะครับแล้วก็ส่งต่อมาให้คนอื่น ก็เป็นการพูดที่จับใจนะครับเพราะว่าเขาใช้ความเป็นตัวของตัวเองมีความ real you นะครับผมย้อนกลับไปที่วันสมัครของเฌอเอมนะครับที่เฌอเอมมา walk in เข้ามานะครับเพื่อนๆดูนะครับ เฌอเอมมาในลุคนี้ครับ นี่ คือตอนนั้นอ่ะบางคนก็แบบหน้าจืดหน้าหมองเพื่อนๆดูสิตอนเนี้ย พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ บัวมาเรื่อยๆและเนี่ยรูปที่เฌอเอมแกล้งตัวเองนะครับ อะไรแบบเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆช่วงเนี้ยเธอลงบ่อยมาก <laughs> น่ารักนะเนี่ยแล้วก็จะเห็นเป็น feedback เลยคนจะบอกน่ารักน่ารักน่ารัก แต่การลงรูปหลุดนะเพื่อนๆเนี่ยแบบเนี้ย น่ารักน่ารัก <laughs> แล้วคิดดูนะถ้าแบบเนี้ยแล้วอยู่ๆ กลายมาเป็นแบบเนี้ย สะดุ้งนะ เป๊ะมาคนละมาดเลยนะครับ เนี่ยเพราะว่านางงามคนอื่นเขาไม่ได้ลงรูปหลุดของตัวเองอยู่แล้วแบบของเฌอเอมเพื่อนดีถ้าแบบเนี้ยอยู่กลายเป็นอย่างเงี้ยวันจริงอะจากเมื่อกี้เป็นแบบนี้ มันก็ต้องแบบเกิดแบบ contrast ในใจเปรียบเทียบเลยอะจากแม่เมื่อกี้ ภาพเกี้ยวหายกลายมาเป็นออร่า ดาวมาก แล้วเพื่อนๆดู ประกบใคร ไม่ตายนะครับดูหุ่นสวดทรง สับมาก นางแบบนะครับโอ้โหหุ่นเปี้ย นี่ยืนกับตัวเต็งนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับเฌอเอมเนี่ย น่าติดตาม นี่ก็ลุกวันแรกๆครับ นี่ นั่นแหละครับ ไม่ควรมองข้ามเลยใช่ไหมครับสำหรับหลายคนก็ยังบอกว่าพักก่อนพักก่อนเฌอเอมไม่พักนะครับเพราะว่าตอนนี้ มีสิทธิ์มงด้วยซ้ำนะครับยืนจับมือ1 ใน 3เนี่ยอาจจะมีเฌอเอมแน่นอนเลย เพื่อนๆดูเวลาพูดกินใจเป็นตัวของตัวเองธรรมชาติสูงและที่สำคัญครับเฌอเอมเป็นหน้าใหม่ด้วย หน้าใหม่ข้อดีก็คือมีความสดใหม่นะครับ คนไม่ได้ไปเปรียบเทียบเขากับครั้งก่อนจริงไหม คือคนแบบทั้งให้โอกาสแล้วเหมือนที่บอกไปครับ มันมี story ของการแบบก้าวกระโดดการพัฒนาด้วย จากนางแบบคนบอกเดินทื่อเดินแข็งเขาจะปรับยังไง และเชื่อว่าเชอเอมเนี่ยปรับทันปรับได้แล้วก็ปรับได้ดีแน่นอนครับ ส่วนเรื่องการพูดเนี่ยบางคนก็ยังไปคอมเมนต์นะว่าแบบพูดเรื่องลิ้นจุกปากอะไรเงี้ย อันนั้นแม้ว่าไม่สำคัญเลย มันอยู่ที่ว่าเชอเอมเขาต้องการสื่อสารอะไร ให้ตรงกับบริบทเวทีบริบทนางงามอะไรเงี้ย ซึ่งเชอเอมก็ทัศนคติตรงเนี้ยเวลา perform อะเชอเอมทำได้ดีมากอยู่แล้ว หายห่วงเลยครับ แต่ก็อย่างวันนี้ที่เราคุยกันเรื่องของมาดภาพลักษณ์อยากให้เชอเอมดูนิ่งลดความซนลงนิดนึงครับ มันน่ารักก็จริง แต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องทำงานกับองค์กรอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นความมโนส่วนตัวนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อาจจะไม่มีผิดถูก แต่ว่าก็นั่นแหละครับ ถ้าน้องแบบ keep look นิดนึงอะไรเงี้ยเชอเอมน่ากลัวครับ โอกาสมงแน่นอนเลย โอเคครับ ยังไงนะครับ วันนี้ก็คุยกันถึงเชอเอมประมาณนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อย่างที่บอกไปครับ ตัวเต็งปีนี้เลย หน้าใหม่แต่ว่าเก่าเกมนะครับ เรามารอดูแล้วก็เชียร์น้องกันดีกว่าครับว่าน้องจะไปได้ไกลถึงเท่าไหนนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวด แล้วก็สาวงามทุกคนนะครับ ใครที่อยากโหวตน้องให้ได้ Golden Tiara หรือว่าโหวตสาวงามคนอื่นๆเนี่ยก็โหวตได้ทางช่องทาง True นะครับ ตอนนี้เขายังเปิดรับโหวตอยู่นะครับผมก็มาเป็นกำลังใจให้กับเชอเอมนะครับ ให้เขาเนี่ยปรับลุคแล้วก็พัฒนาการยังไง เราก็ต้องรอชมกันครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับไม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ไมค์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงครับ ครั้งหน้าเราจะมาพูดคุยถึงใครนะครับ หรือว่าพูดคุยเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาเจอกันครับผมยังไงนะครับ ใครมีคำถามหรือว่าอยากคอมเมนต์อะไรนะครับ ก็ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเข้ามาอ่านนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วครับเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายครับ